สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่ผู้สุขคนนะคะ พี่น้องค่ะ วันนี้แดดดีมากเนาะค่ะ ตอนนี้จักโมงแล้ว ตอนนี้ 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 ตอนนี้สี่โมงแรง แต่แดดยังเปรี้ยงเปรี้ยงอยู่เลยนะคะ สี่โมงแรงของวันที่เจ็ดเนาะค่ะเนาะ วันที่เจ็ดกุมภา โอ้ยบ่แม่น <laughs> วันศุกร์ที่เจ็ดมีนา มาอีกแล้วค่ะ มีนิทานก้อมก้อมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มีนิทานก้อมจะมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะ นิทานก้อมจากประเทศเช็กเกียค่ะ <laughs> นิทานก้อมจากประเทศเช็กเกีย เดี๋ยววิไลสิเว้านิทานก้อมให้ฟังเนาะค่ะเนาะ เป็นนิทานก้อมสั้นๆเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ยาว เป็นนิทานก้อมสั้นๆบ่ได้ยาวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นิทานก้อมเรื่องนี้มีอยู่ว่า อันนกจะโบยบินออกไปทำคลิปการเดินทางว่าสั่นว่า แต่ที่เน้นเนี่ยนกก็จะโบยบินในเดือนเมษายนว่าสั่นว่านิทานก้อมเนาะค่ะเนาะ อันอันคู่ของนกก็จะเบิงแล้วเบิงเบิงตัวเบิงอะไรว่าสั่นว่า จะเบิงตัวเบิงไปเที่ยวเนาะค่ะเนาะ อันแต่นกยังบ่เอามาทำเป็นคอนเทนต์ว่าสั่นนะนิทานก้อมเนี่ยนี่พี่น้องคะนิทานก้อม แต่นกยังไม่ออกมาทำเป็นคอนเทนต์เนาะค่ะพอดีข่าวด่วนตวนมาจากประเทศเชเกียเนาะค่ะ อ่า วิไลก็เลยฟ้าวหยิบมาขึ้นมาแป๊ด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 อยู่รถนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ อ่า เดี๋ยวคอยว่าได้ค่ะพี่น้องค่ะ ยังไม่ออกมาทำอ่าคอนเทนต์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันจำจำได้หมดทุกคำเว้าบ่ต้องเปิดอีหยังฉลองให้ฉันดอก คนอย่างฉันบ่ขอรับความยินดีจอมปลอมกับพวกคุณ แต่สิ่งที่พวกคุณทำกับฉันและครอบครัว มันเกินจะให้อภัย เจ็บแล้วจำคือคน แต่ถ้าเจ็บแล้วทนคืออะไรขอเลือกเจ็บแล้วจำเพราะที่เขาทำมันเกินไปอีควาย เออ ให้กูด่าซะเถอะ อีควาย อีสันขวาน เออ ให้กูด่าแน่เถอะ เออ ที่มึงด่าคนอื่น มึงด่าสนุกสุกปากมึง อีควาย อีสันขวาน ที่มึงด่าคนอื่น มึงด่าสนุก มึงด่าสุกปากที่มึงด่า มึงด่าอีมาดามบนฟ้า อีมาดามนู่น มึงด่าโคตรพ่อโคตรแม่เขาที่มึงด่าคนอื่น มึงด่าสนุก มึงสุกปาก เออ ที่มึงโดนด่าบ้าง มึงทำมาเป็นร้องหาว่ามึงถูกกระทำ อีควาย อีกระบือ นี่ อย่าให้กูว่า กูบอกแล้ว ถ้ากูขึ้นนะกูบ่ลง อีควายอีกระบือ อีนาลอยกระบือนาลอยควายกระบือ เออ มึงอย่าจะมาแถแหลแถแหลกูเปรียบกูเปรียบถ้ามึงได้ไปมึงได้ไปกูสิเปิดฉลองไว้แชมเปญน่ะแชมเปญกูมีอยู่เฮียนขวดหนึ่งกูบ่ทันได้เปิดมาเป็นสองปีแล้ว เออ เพราะกูต้องกินของกูอยู่แล้วมึงบ่ต้องมาโพสกันนะกันแน่กูเห็นมึงโพสประจำแล้วกันแน่กันแน่น่ะน่ะบ่ต้องมากันแน่กันแน่ตัวมึงสิไปตายใส่มึงก็ไปเออมึงสิไปเที่ยวกับผัวมึงบางไหนมึงสิไปมึงก็สิไปโลด เย้ยอีนาควายอีนากระบือ ที่ด่าคนอื่นสนุกปากเนาะค่ะเนาะที่ด่าคนอื่นสนุกสนานด่าได้ด่าดีด่าเอา ที่พอเขาด่ากลับโดนด่ากลับทำเป็นร้องทำเป็นมานั่งโอดควรทำเป็นมานั่งทำเป็นนางเอกเหมือนถูกกระทำโอ้ยอีกระบือ เออ งึดสมองมึงหลาย <laughs> แต่อยากหัวเนาะ ใส่ให้ดีชีวิตมึงน่ะนะ มึงอย่าลืมใส่ชีวิตมึงให้ดี อย่าลืมใช้ชีวิตมึงให้ดีกว่าปากมึงแล้วไม่ต้องห่วงกูกูปากดีแต่ชีวิตกูก็ดีด้วยอีควายอีกระบือ เออตอนมึงด่าผู้อื่นมึงด่าปั๊บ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 พอมึงถูกด่ากลับมึงมาทำนางเป็นนางเอก หาว่ามึงถูกกระทำหาว่าคนอื่นว่าให้ครอบครัวมึงที่มึงด่าเขาน่ะมาคักๆน่ะที่มึงด่าเขามาคักๆที่มึงด่ากูมาคักๆน่ะมึงด่าคักกว่านี้อีกอีสันขวานอีกระบืออีควาย แม่ ยายกูศูนย์ <laughs> กู กูว่าสิบ่เว้าเลยนะนี่กูเลิกไปแล้วนะนี่กูหยุดไปแล้วนะแตะกูมาอีกเออต้อยกูมาอีก แม่โดนถูกกระทำทั้งครอบครัวใส่ละ เบิ่งที่อัน ข่าวด่วนจากเช็กเกียก่อน แน่ เดี๋ยวจะออกมาทำคลิปกำหนดการเดินทางแน่นอนแต่ที่แน่ๆไม่เกินเดือนเมษา เออผัวบอกหลอดได้ดูไฟบางไฟแล้วแต่ยังบ่ได้มาทำคลิปฉันจะหมดทุกคำไม่ต้องเปิดอะไรฉลองให้ฉันคนอย่างฉันไม่ขอรับความยินดีจอมปลอมกับพวกคุณเพราะสิ่งที่พวกคุณทำกับฉันและครอบครัวมันเกินที่จะให้อภัยเจ็บแล้วจำคือคนแต่ถ้าเจ็บแล้วทนคืออะไรขอเลือกเจ็บแล้วจำเพราะที่เขาทำมันเกินไปอีควายอีกระบือ เฮ้ย อีนาลอยควายกระบือ ยามมึงด่าผู้อื่นน่ะมึงด่าปั๊บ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 มึงด่า เออที่มึงถูกด่าบ้างมึงมาทำเป็นซ้ำออยว่าหาผู้อื่นกระทำมึงอุ้ย อีบัฟฟาโล มึงใส่มึงใส่ชีวิตมึงคือคำเขาว่า กูจดกูเขียนมานี่ อย่าลืมใส่ชีวิตมึงให้ดีกว่าปากมึงนะอีควายอีกระเบือแล้วบ่ต้องห่วงกูกูปากดีแต่ชีวิตกู ก็ดีด้วย พูดอ่ะกูเขียนไว้กูยังลืม <laughs> แม่ นะ <laughs> สั่งว่าอยากอายว่าเนาะ อันที่กูว่าเปิดฉลองให้มึงเนี่ยเออให้มึงได้ไปกูบ่ไปเปิดให้มันเสียแชมเปญกูดอกกูบ่ได้เปิดมันเสียของกูก็สำหรับคนอย่างมึงเนี่ยนะ ตอดนิดตอดน้อยแควะนี่แค่น้อยเนี่ยกูเห็นจนละกูเห็นเมิดกูเก็บไว้ในนี่ นี่กูเก็บไว้ในนี่กูเห็นเมิดกูเห็นเมิดนี่กูเก็บไว้ในนี่อีหยังมึงเขียนอีหยังมึงโพสนี่กูเก็บไว้เมิดนี่ ที่มึงโพสไว้โพสไว้กูเก็บไว้เมิดบ่แม่นกูบ่เก็บ เห็นกูเห็นปุ๊บกูแคปไว้กูเห็นปุ๊บกูแคปไว้ ที่มึงโพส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 นั่นโพสแต่ละมือ โพสแต่ละมือโพสแต่ละอย่างโพสขึ้นมานี่กูเก็บไว้เป็นข้อมูลหมด หยุดก็หยุดจะเอารูปไปขึ้นหน้าปกแล้วนี่พุ่งกระฉุดเลยบอกว่าในคลิปไม่ได้ด่าโคตรเราแต่เปรียบลองให้เอาโคตรเธอมาเปรียบโอ้ยเขียนก็เขียนบ่ถูกอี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 มหกภาษาไทยวิบัติ เออมหกภาษาไทยวิบัติอีควายกระบือ มึงสิบินไปตายใส่กับผัวมึงประเทศออสเตรเลียออสเตรเลียพุ่นก็บินไป อีสันขวาน มึงได้ไปมึงก็ไปมึงก็จงเฮ็ดในจุดที่มึงเฮ็ดมึงก็จงทำในจุดที่มึงทำมึงบินไปมึงก็บินไปมึงก็เฮ็ดคลิปของมึงทำของมึงออกของมึงมึงบ่ต้องมาโต้มาแขวะ เออบ่ต้องมาบ่ต้องมาแขวะใส่ตูดอกกระตูก็บ่เคยได้ไปเฮ็ดอีหยังกระทำกับครอบครัวมึงหลายที่มึงด่าผู้อื่นน่ะมึงอย่าเอาครอบครัวมึงมาครอบครัวมึงมาเปรียบอีควาย อีควายกระบือ เออ อีกระบือฟัน ฟันกามบ่มี หึ อีกระบือฟันกามบ่มีผัวบอกหลอดมึงน่ะมึงขอเงินผัวบอกหลอดมึงน่ะไปเฮ็ดฟันกามมึงไปเคี่ยวเขาซะ แหม เฮ้อคืออะไรมันอีหยังก็สิ่งที่พวกคุณทำกับฉันและครอบครัวมันเกินจะให้อภัยเจ็บแล้วจำคือคนแต่ แต่เจ็บแล้วทนคืออะไรขอเลือกเจ็บเพราะที่เขาทำกับครอบครัวมันเกินไปว่าสันผู้ใดไปเฮ็ดกับครอบครัวมึงอีควายอีกระบือ อีบัฟฟาโล ผู้ใดไปเฮ็ดกับครอบครัวมึง มึงน่ะเฮ็ดผู้อื่นก่อนมึงนั่งด่าผู้อื่นแฉะๆที่นั่งด่าคนอื่นด่าสนุกปากที่โดนด่ากลับบ้างทำมาเป็นโอดทำมาเป็นควรทำมาเป็นร้องหาว่าถูกกระทำโอ้ยอีควายอีบัฟฟาโลอีกระบืออีกระบือลอยควาย ฮะ อีสันดาน เฮ้ย นี่นิทานก้อมด่าควายกระบือพี่น้องขา บ่มีหยังดอกเอาซ้ำนี่ล่ะ นิทานก้อมสั้นๆนิทานก้อมมาอัน อ่าเกี่ยวกับอ่า เอิ้นอีหยังล่ะ เออ เอิ้นอันเอิ้นเอิ้นเอิ้นอีมหกภาษาไทยวิบัติ อีควายอีกระบือ อีบัฟฟาโล ผู้ใดไปยุ่งกับครอบครัวมึงมึงบ่ต้องเข้ามาเอาครอบครัวมายกขึ้นเป็นต้นเฮ้ยอีสันขวาน ไปละพี่น้องมาด่าแค่นี้ละ <laughs> นิทานก้อมนิทานก้อมเรื่องควายกระบือนิทานก้อมเรื่องมหกภาษาไทยวิบัติจ้ามื้อนี้